สวัสดี
สวัสดีค่ะ
พบกันนะคะกับบรรยากาศสบายๆแล้วกันแซนดี้สาวใหญ่ไฟแรงนะคะ แนะนำตัวนิดนึงนะคะ วันนี้พาน้องๆนะคะทีมงานสาวๆอ้อๆสวยๆนะคะมาแนะนำตัวแนะนำกิจกรรมที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะในเดือนหน้าเดือนตุลาคมจะมีกิจกรรมนะคะ มาเล่ากันคร่าวๆก่อนแล้วกันนะคะสำหรับงานใหญ่ประจำปีของบริษัท AppliCAD ของเรานี่นะคะ ก็จะมีเกี่ยวกับในเรื่องของแพลตฟอร์มต่างๆนะคะ ที่จะเอามาโชว์รวมถึงตัวเวอร์ชันใหม่ด้วย วันนี้พาน้องๆสาวๆสวยๆมามองกล้องสาวๆมองกล้องจิกกล้องสวยลูกสวยมาก ขออนุญาตให้แนะนำตัวกันสักนิดนึงแล้วกันนะคะ กับสาวสี่ภาคในวันนี้ค่ะ เริ่มต้นที่ใครแฟนคลับน้องนุ๊กใครแฟนคลับน้องนุ๊กกดหัวใจค่ะกดหัวใจกดหัวใจสาวเหนือ
สวัสดีเจ้า ตัวน้องจื้อหนู เป็นตัวแทนจากภาคเหนือเจ้า วันนี้จะมาเชิญชวนพี่ๆเข้าร่วมงานเปิดตัว SolidWorks เวอร์ชันใหม่ วันที่ 7-8 ตุลาคมนี้เจ้า ตัวน้องขอฝากเนื้อฝากตัวฝากหัวอกหัวใจไว้ณที่นี้ด้วยนะเจ้า
ร้อยตบมือตบมือสวยงาม
สวัสดีค่ะ น้องชื่อน้องแก้มนะคะ เป็นตัวแทนของชาวภาคใต้ วันนี้จะมาขอเชิญพี่ๆทุกๆคนเข้าร่วมงาน SolidWorks เปิดตัวใหม่นะคะ ในวันที่ 7-8 ตุลาคมนี้ค่ะ
เป็นลูกครึ่งค่ะพี่
เป็นคนจังหวัดใดนี่ล่ะเป็นคนจังหวัดใด
เป็นคนจังหวัดกรุงเทพค่ะ
เดี๋ยวแม่เป็นคนจังหวัดใด
แม่เป็นคนอุบล
พ่อล่ะ
พ่อเป็นคนบุรีรัมย์
เอ้าหรือต้องสั่งเป็นเขมรผสมลาวตัวนี่นี่น่าเขาว่า
แม่แล้ว
เราว่าไม่ค่อยแข็งนะคะ
เวาก็บอกถือค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ
สวัสดีค่ะ มือนี่ค่อยก็
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาขอโทษค่ะ ดูหนังเยอะไปอะค่ะ ก็เลยแบบว่าติดสำเนียงมาค่ะ
อ๋อเนียนมากเลยนะคะ
ค่ะ ก็มิกนะคะมิก SolidWorks ค่ะ เป็นตัวแทนจากภาคกลางค่ะ แล้วก็เป็นตัวแทนของน้องๆทุกคนเลยนะคะ ทุกภาคที่พูดถึงมาก็จะขอแปลเนาะทีเดียว ก็คือเรานะคะ วันนี้จะมาแนะนำเชิญชวนนะคะ พี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ เข้าร่วมงานเปิดตัวประจำปีของเรานะคะ ก็คืองาน SolidWorks Innovation Day เนาะแต่ว่าปีนี้เปลี่ยนชื่อค่ะ เป็น 3DX SolidWorks 2022 ค่ะ
กิจกรรมจริงๆแล้วเนี่ยเราจะเล่าให้ฟังว่าเป็นเราจะแบ่งเป็นภาคใช่ไหมคะแล้วก็จะมีการร่วมทำบุญด้วย ดังนั้นน้องแต่ละภาคก็จะเป็นตัวแทนของแต่ละภาคที่จะมาเล่าให้ฟังว่าอยากให้น้องๆเนี่ยแต่ละภาคเชิญทำบุญหน่อยแล้วเราบอกด้วยว่าเราถ้าเราชนะกิจกรรมเราจะเอาเงินไปทำบุญกับโรงพยาบาลอะไรที่เขาจะได้มีแรงบันดาลใจที่จะทำบุญร่วมกับเราเริ่มต้นที่ภาคเหนือค่ะ
ค่ะ ก็วันนี้นะคะ ก็อยากจะเชิญชวนนะคะ
บอแมนเป็นภาษาเหนือเป็นภาษาเหนือ
เตรียมมาแค่นั้น
ก็อยากจะเชิญชวนพี่ๆนะคะ เข้ามาร่วมกิจกรรมนี้นะคะ ซึ่งถ้าเราได้ผู้ชนะนะคะ เราก็ไปบริจาค
ไม่เหนือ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 ต้องไม่เหนือ
ถ้าเราชนะนะคะ เราก็จะไปบริจาคที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่นะเจ้า เหนือพอหรือยังเจ้า
แกมีเจ้าก็เหนือแล้ว
บริจาค
สวัสดีค่ะพี่น้องชาวใต้มาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะคะ ร่วมกันบริจาคให้บางขันนครศรีธรรมราชค่ะ
นุ้ยสาวนุ้ยสาวนุ้ยตั้งใจไหม
ตั้งใจอย่างแรงค่ะ
ตั้งใจอย่างแรงนะคะ
มาเชิญชวนมามวนมวนนำกันเด้อค่ะ ก็ถ้าได้เงินบริจาคนะคะสำหรับภาคที่อีสานชนะเนี่ยเราก็จะนำเงินไปบริจาค
บอภาษาอีสานต้องเป็นภาษาอีสานบ่ได้บ่ได้อย่ามาเนียนอย่ามา เรียนมาเรียน คันได้รางวัล
คันได้รางวัลโรงพยาบาลที่เฮาสิไปบริจาคเด้อก็สิเป็นโรงพยาบาลไซก้าจังหวัดบึงกาฬจ้า
ค่ะอันนี้ก็จะค่อนข้างที่จะเป็นอีสานสัญจรดีนิดนึงเหมือนกันนะคะใครเป็นทีมภาคอีสานนะคะ สามารถแฮชแท็กได้เลยนะคะบอกว่าค่อยได้บอกว่าค่อยถือไหนนะคะ ต่อไปนี่ค่ะ ขออนุญาตให้ทีมภาษากลางนะคะน้องนิก
แปล ค่ะ ก็คือของเราอะค่ะงานครั้งนี้นะคะ ที่เราจะจัดขึ้นเนี่ยเราจะมีการเล่นเกมเนาะซึ่งแบ่งออกเป็น2ส่วน ก็คือมีการเล่นเกมที่กลุ่มใหญ่แต่ละคนเนี่ยที่เข้าเล่นเกมเนี่ยก็จะมีการเก็บคะแนนของตัวเอง คราวนี้แต่ละท่านเนี่ยก็จะสามารถเข้าร่วมจอยเอาชื่อตัวเองไปจอยในแต่ละภาคนะคะ ก็คือเลือกภาคใดภาคหนึ่งเนาะเสร็จแล้วคะแนนของทุกคนที่อยู่ในภาคเนี่ยก็จะมารวมกัน ภาคไหนที่ได้คะแนนสูงที่สุดนะคะ ก็จะได้เงินรางวัลเพื่อนำเงินรางวัลนั้นไปบริจาคให้กับโรงพยาบาลที่แต่ละภาคเลือก ซึ่งสำหรับของภาคกลางนะคะ จะเป็นโรงพยาบาลศิริราชค่ะ
กิจกรรมเรามาพูดคุยกันสักนิดนึงแล้วกันว่ากิจกรรมมันจะเราจะทำไมเราถึงไม่ควรพลาดนะคะ นุกคะเราจะเจออะไรบ้างคะนุก
แล้วก็จะมาพร้อมกับกิจกรรมแปลกใหม่นะเจ้า ปีนี้นะเจ้าก็จะเป็นกิจกรรมที่ผ่านทางออนไลน์นะเจ้า ก็สามารถเข้ามาร่วมกิจกรรมนะคะ ได้ทางลิงก์นะเจ้า เดี๋ยวจะมีลิงก์แนบด้านล่างนะเจ้า
เจ้าขอบคุณเจ้าต่อไป เราจะเจอกับอะไรอีกบ้างคะเร่งเร่งให้ฟังชัดๆหน่อยนี่
จัดไปนี่ นอกจากนี้เรายังได้พบกับครั้งแรกกับโซลูชันใหม่ด้าน ERP เพื่อคนไทยสำหรับธุรกิจด้านงานอุตสาหกรรมโดยเฉพาะนี่ นอกจากนี้พลาดไม่ได้กับการอัปเดตฟีเจอร์เด็ดใน SolidWorks เวอร์ชันล่าสุดปี 2022 นี้
และนี่นะคะเป็นตัวอย่าง Virtual Online ค่ะ ที่เราได้เตรียมงานไว้สำหรับลูกค้านะคะในวันที่ 7 และ 8 ขอให้ทุกท่านนะคะ เข้ามาร่วมสัมผัสประสบการณ์นะคะ Virtual Online แบบเต็มรูปแบบกันนะคะ ในวันที่ 7 และ 8 ตุลาใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะคะ อย่าลืมลงทะเบียนนะคะ แล้วพบกันค่ะ ตั้งแต่เวลาเที่ยงครึ่งเป็นต้นไป
ก็ขอบคุณด้วยแล้วก็รอติดตามด้วย แล้วก็ขอฝากไว้นะคะ กับรายการแค่อยากเล่าเดี๋ยวเราจะทิ้ง ข้อมูลไว้นะคะ ลิงก์ที่จะไปติดตามเราฝากคอมเมนต์นะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยแล้วกันนะคะ ขอบพระคุณมากๆวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดี
ไม่ใครอยากเล่าเหรอ
อยากเล่าอยากเล่า
หนึ่งสองสามอ้าวเลย